สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาทำการลบและการหารเลขฐานต่างๆเลยนะครับตัวอย่างแรกกันเลยนะครับ เป็นการลบเลขฐาน2นะครับ โดยผมจะให้ตัวอย่างนะครับ 1 1 0 1 1 นะครับ 10 นะครับ ลบด้วยนะครับ 1 1 0 1 1 นะครับ ครับตัวแรกเราก็จะตั้งลบเลยนะครับ0ลบ1ไม่ได้นะครับ เราต้องไปยืมจากตัวข้างหน้ามาเลยนะครับ ตัวข้างหน้าก็จะเป็นบวก2นะครับ เพราะว่าเลข1มีค่าเท่ากับบวก2นะครับ1ลบ2ก็จะเท่ากับเหลือ1นะครับ แต่ตัวที่เรายืมไปนะครับ ก็จะเหลือ0นะครับ เราก็ต้องยืมจากตัวข้างหน้ามาอีกนะครับ เราก็จะเป็นบวก2เหมือนเดิมครับ ลงมาก็จะเหลือ1ครับ ส่วนตัวที่ยืมไปนะครับ ก็จะเหลือ0แล้วนะครับ0ลบ0ก็เหลือ0นะครับ ต่อมานะครับ0ลบ1ไม่ได้นะครับ ต้องไปยืมจากตัวข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นบวก2ครับ2ลบ1ก็จะเหลือ1นะครับ ส่วนตัวข้างหน้าที่เรายืมก็จะเหลือ0นะครับ เราต้องยืมจากตัวข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นบวก2ครับ2ลบ1ก็จะเหลือ1นะครับ เสร็จแล้วนะครับ การลบเลขฐาน2นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการลบเลขฐาน8นะครับ ผมก็จะให้ตัวอย่างมาเลยนะครับ72นะครับ ลบด้วยนะครับ34นะครับ ครับเริ่มทำกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ2มันลบ4ไม่ได้นะครับ เราต้องยืมจากตัวข้างหน้านะครับ เนื่องจากเป็นฐาน8นะครับ เราก็จะบวกมาเป็น8นะครับ ข้างหน้าก็จะลด1แต้มนะครับ ก็จะเหลือ6นะครับ ก็จะเป็นบวก8เลยนะครับ8ลบบวก4ก็จะเหลือ4นะครับ บวกด้วย2นะครับ ก็จะเท่ากับ6นะครับ ตัวข้างหน้านะครับ เรายืมไปแล้วนะครับ มันก็จะลดเหลือ 6 นะครับ 6 ลบ 3 นะครับ ก็จะเหลือ 3 นะครับ ก็จะเป็นคำตอบของ 36 ของฐาน 8 นะครับ ต่อมานะครับเป็นการลบเลขฐาน 16 นะครับ ก็จะยกตัวอย่างกันเลยนะครับ 254 ลบ a8 นะครับ 4 ลบ 8 ไม่ได้นะครับ เราต้องยืมมาจากตัวข้างหน้านะครับ ตัวข้างเนื่องจากมันเป็นฐาน 16 นะครับ เราก็จะเป็นบวก 16 นะครับ 16 ลบออก 8 นะครับ ก็จะเหลือ 8 นะครับ 8 บวก 4 เป็น 12 นะครับ ก็จะเท่ากับ c นะครับ ส่วนตัวข้างหน้านะครับ ยืมไปแล้วครับ มันก็จะเหลือ 4 นะครับ 4 ลบออก 10 ไม่ได้นะครับ เราก็จะยืมจากตัวข้างหน้ามาครับ เป็นบวก 16 นะครับ 16 ลบออก a นะครับ ก็จะเหลือ 6 นะครับ 6 บวก 4 เท่ากับ 10 ก็จะเหลือค่าเท่า a ครับ ตัวข้างหน้าเราก็จะลดเหลือ 1 นะครับ ครับผมนี่ก็จะเป็นการลบของเลขฐาน 16 นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการหารเลขฐานต่างๆนะครับ ดูตัวอย่างแรกเลยนะครับ เป็นการหารเลขฐาน 2 นะครับ ผมจะยกตัวอย่างเลยนะครับ 10 นะครับ หารด้วย 110 นะครับ ดูตัวแรกนะครับ 10 อะไรนะครับ มีค่าเท่ากับ 11 นะครับ ก็จะเป็น 101 นะครับ ก็เท่ากับ 10 นะครับ ก็ตั้งลบกันเลยครับ ก็จะเหลือ 1 นะครับ ก็ดึง 1 ลงมานะครับ เลข 0 นะครับ เราก็จะดึงลงมาเลยนะครับ 10 อะไรได้ 10 นะครับ 101 นะครับ ได้ 10 นะครับ ก็จะลบกันเหลือ 0 นะครับ ในส่วนคำตอบของเรานะครับ ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ก็จะเป็น 11 นะครับ เลขฐาน 2 นะครับ ต่อมานะครับ เป็นการหาเลขฐาน 8 นะครับ ตัวอย่างนะครับ ผมก็จะเอา 4 นะครับ เป็นตัวตั้งนะครับ เราก็จะเอา 3 5 4 เป็นตัวหารนะครับ ดูตัวแรกนะครับ 4 อะไรได้ 3 นะครับ ไม่มีนะครับ เราก็จะขยับไปเป็นตัวที่ 2 นะครับ 4 อะไรได้ 3 5 นะครับ ก็จะเป็น 4 7 นะครับ ได้ 3 4 นะครับ หาค่าที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ แล้วก็มาตั้งลบเลยนะครับ 35 ลบ 34 ก็จะเหลือ 1 นะครับ แล้วก็เราก็จะดึงเลข 4 ข้างบนลงมาเลยนะครับ เราก็จะดูนะครับว่า 4 อะไรได้ 1 4 นะครับ ก็จะเป็น 4 3 นะครับ ได้ 1 4 นะครับ เราก็จะนำมาลบกันนะครับ ก็จะเหลือ 0 ครับ คำตอบก็จะอยู่ข้างบนนะครับ ก็จะเป็น 73 ฐาน 8 นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการหาเลขฐาน 16 นะครับ ผมก็จะยกตัวอย่างเลยนะครับ 3 นะครับ หารด้วย 6 5 4 นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ดูตัวเลขเลยนะครับ 3 เท่าไหร่ได้ 6 นะครับ 3 1 เป็น 3 3 2 เป็น 6 นะครับก็ใส่เลข 2 ข้างบนเลยครับ 6 ลบ 6 ก็จะเหลือ 0 นะครับ แล้วเราก็จะดึงเลข 5 ลงมาเลยนะครับ 3 เท่าไหร่ได้ 5 นะครับ 3 1 เป็น 3 นะครับ 3 2 เป็น 6 6 มันเกินนะครับ เราก็จะเอา 3 1 นะครับ 3 1 เป็น 3 นะครับ ค่าที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ เราก็จะลบกันนะครับ ก็จะเหลือ 2 นะครับ แล้วเราก็จะดึงเลข 4 ลงมานะครับ 3เท่าไหร่ได้2สีนะครับ ก็จะเป็น 3c นะครับ ได้2สีนะครับ สูตรคูณแม่3ฐาน16นะครับ เราก็จะลบกันเหลือ0นะครับ คำตอบก็จะอยู่ข้างบนนะครับ 21c ฐาน16นะครับ ครับก็จบแล้วนะครับ การลบและการหารเลขฐานต่างๆนะครับ ขอบคุณครับ